ลูกป้อนคนไหนที่เขามุดมุดก็คือแบบ มุดหนีเราแบบกลัวเราตอนยังเป็นลูกป้อนไม่ว่าจะเป็นในไซส์ของ 30 วันขึ้นไปจนไปถึง 60 วันนี้ ถ้าเราได้มาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นขน pied หรือขนคุมแล้ว เราก็ต้องฝึกอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีการฝึกอ่ะเขาจะดุมากๆตามที่ทุกคนเห็นอันนี้พี่เพิ่งรับมาอยู่กับพี่ได้ประมาณวันศุกร์ก็น่าประมาณ 4-5 วันแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคในการที่แบบกินอยู่แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามที่พี่ต้องการให้เขาเป็นนะครับ
สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยมาดูนิวเยียร์ตอนนี้พี่ป้อนอาหารนิวเยียร์เสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของนกในบ้าน แล้วก็จะเป็นการเอาลิงเนี่ยออกไปด้านนอกว่าวันนี้พี่สั่งห่วงคาห่วงคาก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเราจะใส่ห่วงคาแล้วก็จะพาออกไปเล่นข้างนอกนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณในช่วงของตอนค่ำเราจะออกไปข้างนอก แต่ถ้าถามว่าดูทุกคน เนี่ยแต่ถ้าถามว่าลิงเน็ตตอนนี้เป็นยังไงหรือนิวเยียร์ตอนนี้เป็นยังไงลิงเน็ตก็ปกติตอนนี้ก็เชื่องกับพี่ค่อนข้างดี ส่วนนิวเยียร์ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้พี่ปล่อยบินในบ้านเลยนะทุกคนก็ปล่อยประมาณ 2-3 ครั้งแล้วจับเข้าใส่ที่ลำโพงที่คอเขาแล้วก็ไว้ในตะกร้าเหมือนเดิมเพื่อควบคุมบริเวณนะครับ ส่วนเบิร์ดเดย์กับพวกสกายหรือลูกฝึกหรือในส่วนของนี่เจ้าซันเดย์ซันเดย์บินสวยไหมทุกคน เป็นยังไงบ้างซันเดย์ของพี่ก็สามารถฝึก call back ในส่วนของการโฉบลงแต่ไม่ต้องถามเลยเนี่ย พวกฟอร์พัดเขาถึงจะเป็นนกเล็ก แต่เขามีความจำที่ดีมากๆมากแบบเราสามารถฝึกให้เขาแบบคาบสิ่งของอะไรมาได้ แต่ว่าพี่ไม่มีเวลาขนาดนั้น พี่ก็เอาแค่ปล่อยบินอิสระได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้เป็นเจ้าสกายนะครับสกายมีแผลตรงคอนะสำหรับใครที่ สงสัยตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ไปคีบเอาในส่วนของไม้ออกไม้แทงตรงกระเพาะพักอาหารตอนนี้เขาก็โอเคร่าเริงดีก็ผ่านไปประมาณ 3 อาทิตย์แล้วขนเขาก็ขึ้นตอนนี้รอให้ขนสวยเหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะยัดอาหารในส่วนของพวกอาหารผลไม้อัดเม็ดนะครับ ว่าฟอร์พัดชอบมากๆเลย แต่ตอนนี้มือพี่จะเลือดออกนะจะเชื่องแค่ไหนเขาก็กัดได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนดูเบิร์ดเดย์โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนของตอนค่ำนะครับ เราไม่ใช่ตอนเย็นนะครับพี่ถึงจะปล่อยเขาออกไปเล่น แต่ตอนนี้พี่ขอป้อนอาหารในส่วนของเจ้าซันเดย์ก่อนนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครสนใจห่วงขาก็สามารถทักมาที่เพจได้เลยครับ 2-3 วันของถึงเลยนะครับ ก็สลักฟรีในส่วนของห่วงขานี้ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็สามารถที่จะสอบถามมาได้มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับโอเค ทุกคนไปเจอกันในช่วงของตอนเย็นเลยนะครับ
โอ้อย่าพึ่งนะครับทุกคนตอนแรกพี่ว่าจะไม่ได้อัดคลิปตอนป้อนเสริมให้เขานะครับเดี๋ยวเราป้อนเสริมให้เขาก่อน ในช่วงของการป้อนเสริมนี้คือการทำให้เขาเชื่องนะครับหรือแบบให้เขารู้จักขออาหารกับเราแล้วก็เห็นเราเป็นมิตรนะครับการป้อนเสริมแต่ว่าอันนี้เขากินอาหารเมล็ดได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทานตะวันผลไม้อัดเม็ดนะครับแต่ว่าในช่วงของตอนนี้เราจะเพิ่มผลไม้อัดเม็ดถามว่าเขากลัวพี่ไหมจริงๆนกแก้วลิงเน็ตนี้เขาจะขี้ระแวงอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ถ้าเราไม่ตีเขาไม่ตะคอกใส่เขาเขาก็อยู่โอเคแต่ว่าพี่ตะคอกใส่เขาตอนเขาทำนิวเยียขาหักนะครับทุกคนก็ตอนนั้นโอ้พี่โมโหมากแต่ตอนนี้ก็เรื่อยๆสามารถอยู่กับเขาได้ก็ ว่าจะให้อยู่ปล่อยก็ว่าจะปล่อยในช่วงของตอนเย็นนะครับทุกคนเพราะว่าเราเอามายังไม่ได้ปล่อยเลยนะครับทุกคนก็จะให้เขาแทะกินแบบนี้ไปก่อนนะครับในส่วนของนกตัวไหนที่ดุเราป้อนไปเลยอย่าเพิ่งเช็ดเราไปเช็ดตอนที่เราลูบหัวครั้งเดียวนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะขอแบบนี้จริงๆนกแก้วลิงเน็ตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกป้อนหรือตัวโตก็สามารถทำให้เชื่องได้แต่ลิงเน็ตตัวไหนที่ โตมาจากกรงหรือแบบเราป้อนนิดหน่อยไม่มีการฝึกนี้เขาก็ไม่เชื่องนะครับแล้วก็จิกกัดนี้ถ้าเข้าเนื้อของเราอ่ะเลือดออกได้เลยนะทางนี้ในการจะเลี้ยงลิงเน็ตศึกษาสายพันธุ์นี้ให้ดีนิสัยของเขาไม่เหมือนกรีนชิคไม่เหมือนซันคอนัวกัดคือกัดเชื่องคือเชื่อง สามารถจับได้เฉยๆก็คือจับได้เฉยๆนะครับไม่มีแบบนอกเหนือจากนี้เราต้องเดาอารมณ์ให้เขาถูกเห็นไหมตอนที่พี่ป้อนทำแบบนี้คือเขายังไม่พอใจเท่าไหร่แต่ว่าทางนี้เราก็อยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ไปในส่วนของตีเขาหรือทำให้เขากลัวเขาก็จะอยู่กับเราเป็นประมาณนี้อยากให้ทุกคนดูคลิปในส่วนของผมรีวิวลิงเน็ตไปแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนในการฝึกได้ อ๋อ ลูกป้อนคนไหนที่เขามุดก็คือแบบ มุดหนีเราแบบกลัวเราตอนยังเป็นลูกป้อนไม่ว่าจะเป็นในไซส์ของ30วันขึ้นไปจนไปถึง60วันนี้ถ้าเราได้มาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นขนพายหรือขนคุมแล้วเราก็ต้องฝึกอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีการฝึกอ่ะเขาจะดุมากๆตามที่ทุกคนเห็นอันนี้พี่เพิ่งรับมาอยู่กับพี่ได้ประมาณวันศุกร์ก็น่าประมาณ 4-5 วันแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคในการที่แบบกินอยู่แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามที่พี่ต้องการให้เขาเป็นนะครับอันนี้จะเป็นห่วงขาพี่ใส่ของสีทองแล้วก็จะเป็นสีฟ้านะครับโดยปกติแล้วนกแก้วลิงเน็ตน่ะ ถ้าเขารู้สึกอันตรายหรือไม่แบบ ไม่สบอารมณ์กับเราเขาจะบินหนีไม่งั้นก็จิกกัดเราได้แต่ทางนี้เราสังเกตในเรื่องของสุขภาพร่างกายและอารมณ์ของเขาให้ดีอารมณ์ของเขาตอนนั้นเราสามารถจับได้โอเคเราจับมาฝึกหรือมาป้อนอาหารแบบนี้อารมณ์ตอนนั้นที่เขากำลังดุเราก็อย่าไปจับเขาอย่าตะคอกอย่าตีใส่เขานะครับพี่ก็ทำผิดไปหนึ่งข้อตะคอกใส่เขาครั้งหนึ่งครั้งนั้นก็คือพี่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่ว่าเราไปหาหมอนิวเยียพ้นขีดอันตรายแล้วก็รอดูอาการพี่ก็มาปรับเปลี่ยนในส่วนของการที่แบบเขากลัวเราตอนนั้นคือกลัวแม่พี่จับนะแต่ตอนนี้เห็นไหม สามารถเข้าออกกรงได้ โดยที่เราสามารถที่จะให้เขาอยู่หน้ากรงแล้วก็เราไปรอที่หน้ากรงเปิดกรงเขาก็จะออกมาเราโดยที่จะไม่มีอันตรายที่แบบเขาคิดว่าถ้าเราอันตรายเขาก็ไม่ออกมาไม่ทำตามคำสั่ง แต่ถ้าเขาคิดว่าโอเคเราปลอดภัย สามารถที่แบบขออาหารหรืออะไรได้เขาก็จะออกมาหาเรานั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเห็นไหมดู ตัวโตมากๆเลยเดี๋ยวพี่จะเช็ดปากให้ทุกคนดูนะ การเช็ดปากนี้ให้จับนิ้วหรือมือของเราข้างไหนที่ถนัดแล้วจับเท้าตรงนี้ไว้ แล้วก็ค่อยๆเอามือไว้ตรงหน้าแบบนี้เขาก็จะก้มหัว พอก้มมาแล้วให้วางไว้ตรงพื้นแบบนี้ แล้วก็เช็ดปากเขานะครับเนี่ยเช็ดปากแบบนี้เลย เห็นไหมเขาก็จะไม่กัดเราเขาก็จะให้เราเช็ดการจับเช็ดปากแบบนี้ให้ถูกวิธีคือเราจะไม่ทำให้เขากลัวไหมเขาก็จะแทะต่อแล้วก็เราเอามาเช็ดตรงที่เขามาเช็ดเราต่อนะครับ ทุกคนก็เนี่ยเห็นไหมถามว่าเขากลัวไหมในการจับปีกจับหางพวกนี้อ่ะเขาจะหวงมากๆหวงในเรื่องของการจับตรงหางตรงตะหลังปีกอย่าทำหลังปีกนี้อย่าทำตรงหางอย่าทำให้ไปจับตรงหัวตรงหัวแบบนี้ถามว่าถ้าเขากัดหรืออะไรเราก็ไม่ต้องถกมือออกไว้แล้วก็อย่าไปตะโกนใส่เขาแล้วก็เอาออกมาแบบนี้ ถ้าจะจับให้เขาเห็นมือเราก่อนแล้วค่อยลูบหัวแบบนี้ลูบหัวแบบนี้ก็แล้วเราก็จับแก้มเขาแบบนี้ แล้วก็มือลูบแบบนี้เห็นไหมเขาก็จะ ในส่วนของที่แบบจะกัดก็คือกัดเลยเราก็ต้องอย่าทำเขาแต่ว่าถ้าไม่กัดก็จะเบี่ยงเบนเราออกไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะให้สังเกตนกของเราดีๆนะครับเนี่ยที่จะมาให้ทุกคนดูว่าเวลาเราฝึกหรืออยู่กับเขาจะเป็นประมาณนี้แล้วพี่จะทำคลิปแยกรีวิวเขาอีกครั้งนึงว่าเขามาจากไหนลูกป้อนเป็นยังไงโตขึ้นเป็นยังไงในการผัดขนในการดูเพศเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยรู้จักครั้งนึงแต่วันนี้พี่มารีวิวนั่นเองทุกคนเห็นไหมมาป้อนเสริม เขาก็ยังมีจิกกัดพี่แต่พี่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อย่างน้อยก็โอเคเขาอยู่กับเราเขาแบบรู้สึกปลอดภัยก็อุ่นใจเลยทุกคนดูนกพิราบบินมาเกาะสงสัยนะเนี่ยคือถ้าปล่อยน่าจะบินไปหาเขาเลยนะครับทุกคนเห็นไหมน่ารักมากโอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดูเนี่ยการเปลี่ยนมือและให้เขาเห็นว่าเราจะจับเขาเราก็สามารถจับเขาได้เลยนะทุกคนเห็นไหมอ๋อที่สำคัญจุดสำคัญที่นกไม่ชอบให้จับก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือนกไม่ชอบให้จับนะครับแต่ว่าถ้าเขาเห็นมือเราแล้วเราสามารถจับได้เห็นไหม แต่ถ้าเขาไม่เห็นหรือเราพุ่งไปแบบนี้เขากัดเราได้ทันทีนั้นแล้วก็เลือดออกเลยนะครับเห็นไหมถ้าเขาเห็นมือเราเราเกาเขาเขาก็จะยอมให้เราเกาเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวก็หัวฟูแล้วนะทุกคนเห็นไหมเขาชอบอย่างนี้คือโอเคแต่ถ้าเขาไม่เห็นคือกัดอย่างเดียวโอเคทุกคนก็เจอกันในช่วงของตอนเย็นเดี๋ยวเราเอาออกไปข้างนอกกันเป็นวันแรกของเจ้ามิดไนท์ใช่ไหมจุ๊บหน่อย ทุกคน ใครยังไม่ทำอะไรคือไปจุ๊บเขาเดี๋ยวเขากัดจมูกเลือดออกได้เลยครับ
มันเชี่ยวยังเลย ตัวใหญ่มากๆเลยทุกคนหางยาวด้วยนะครับโอเคเราไปเจอกันอีกทีในช่วงของตอนเย็นนะทุกคนอยู่ไหนอ๋อพี่ลืมรีวิวตู้ปลาของพี่เลยตู้ปลาพี่สวยไหมก็เพิ่งเลี้ยงปลาได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะทุกคนพี่ก็จัดแต่งในส่วนของตู้ปลาไม่เสร็จสักทีอยากเพิ่มต้นไม้อยากเพิ่มหอยอยากเพิ่มกุ้งลงไปก็กลัวปลาทองจะกินนะทุกคนพี่มีปลาทองอยู่4ตัวไม่เหมือนกันด้วยนะพวกนี้ก็สีแตกต่างกันลายแตกต่างกันนะครับแต่ว่าอนาคตอยากได้ตู้ใหญ่ๆเต็มหลังเห็นไหมทุกคนประมาณตู้ใหญ่ๆเต็มหลังจนมาถึงในส่วนของอิฐสุดท้ายก็น่าจะเลี้ยงพวกปลามังกรนะครับแต่อันนี้เป็นอนาคตนะไม่ว่าเราจะเลี้ยงพวกนี้ไม่งั้นก็อีกแบ่งหนึ่งด้านล่างก็จะเป็นการเลี้ยงงูนะครับโอเคทุกคนไปเจอกันในช่วงของตอนเย็นเราไปปล่อยลิงเน็ตกันดีกว่าแต่ว่าต้องใส่สายจูงนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของตอนเย็นแล้วนะทุกคนพี่ก็ได้เอาเบิร์ดเดย์ออกมาไว้บนคอนก่อนนะเพราะว่าพี่จะเอาเจ้ามิดไนท์ของเราที่อยู่ในกรงทุกคนเห็นไหมออกมายืนข้างเบิร์ดเดย์เพื่อที่จะให้เขาทำความคุ้นชินเพราะว่าเบิร์ดเดย์เวลาได้ยินเสียงอะไรเขาไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเบิร์ดเดย์ตกใจอ่ะบินอ่ะถ้าเป็นขี้นกที่ตกใจบินเขาจะบินตามกันไปแต่ทางนี้อย่าทำตามนะครับให้ฝึกเขาก่อนแต่ว่าของพี่ก็น่าจะไว้ใจเขาได้พี่จะเอาเขาออกมาเล่นข้างนอกโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมากลับกล้องหลังไปดูเลยนะครับว่าจะรอดไหมสำหรับวันแรกก็จะมาให้ทุกคนดูประมาณสัก 2-3 นาทีนะเพราะว่าพี่ต้องฝึก ลูกป้อนในส่วนของฟอร์พัทสีเมิร์ฟของเราอ่ะเจ้าซันเดย์แล้วก็จะเป็นเจ้า เรนโบว์อยู่นะครับทุกคนก็จะมีเวลาอัปเดตทุกคนประมาณ 2-3 นาทีของนกแก้วลิงเมดนะทางนี้เดี๋ยวเราไปทำคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกของเขานะที่ออกมาอยู่ด้านนอกแต่ว่าออกมานี้เราต้องใส่ห่วงขาไม่เหมือนเบิร์ดเดย์นะครับเบิร์ดเดย์ไม่ได้ใส่ก็ที่เราใส่เราจะกันเผื่อเขาหลุดหายไปเพราะว่าพวกนี้เวลาหลุดหายเผื่อเขาไม่มีอาหารกินเขาอาจจะเสียชีวิตได้นะครับทุกคนก็เราจะ save ไว้พี่จะคล้องกับ เห็นไหมคล้องกับห่วงของเขาเลยนะครับการคล้องกับห่วงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางในการที่แบบจะรั้งเขาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เขาปรับสภาพแล้วเราค่อยปล่อยข้างนอกโดยที่ไม่มีสายจูงนะครับแต่ว่าครั้งแรกของเขาก็อาจจะแทะแต่เราปล่อยให้เขาแทะไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาชินเขาก็จะไม่แทะนะครับส่วนเบิร์ดเดย์ก็กินไม่สนอะไรนะครับส่วนเด็กๆอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยปล่อยออกมาอีกทีนึงเดี๋ยวพี่ให้ดูขนาดเราใส่แบบนี้ออกมาเขาไม่ยอมบินไม่รู้ว่าสายคล้องห่วงขาดึงดูดความสนใจเขาหรือเปล่าแต่ทางนี้ก็รอดูเสียงรถมาว่าเขาจะตกใจไหมนะครับทุกคนแต่ถ้าแบบเสียงกระทันหันนี้เขาตกใจแน่นอนแต่ลิงเน็ตถือว่าโอเคมากๆเลยนะถ้าได้มาประมาณนี้แต่ว่าในการฝึกบินอิสระนี้เราก็ต้องเอาไปฝึกบินกับกลุ่มเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ยืนคอนแต่ว่าเบิร์ดเดย์พี่จะทำอะไรเขาไหมเนี่ยทุกคนดูเดี๋ยวต้องวางก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเขาทะเลาะกันอาจจะเกิดการจิกกัดกันบาดเจ็บได้ลิงเน็ตเขากัดแรงกว่าไม่รู้ว่ากัดแรงกว่าซันคอนัวหรือเปล่าทุกคนแต่ว่าทำไมสายพี่เป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่ทำดีๆก่อนนะครับโอเคทุกคน ที่พี่ผูกไว้สองครั้งนี้ก็คือเผื่อเขาหลุดเรืออะไรไปอ่ะมันจะได้กระชากแรงกระชากน้อยกว่าที่แบบเราผูกยาวๆแล้วกระชากครั้งเดียวอันนั้นจะทำให้นกขาหักได้นะครับทุกคนเห็นไหม เป็นประมาณนี้เลยสำหรับริงเน็ตตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราจับได้แล้วก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เห็นไหม โอเคเลย เดี๋ยวพี่ต้องให้เขาปรับความเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าเราจะดูในส่วนของการเข้าสังคมกับนกตัวอื่นว่าเป็นยังไง แต่ว่าริงเน็ตนี้ถ้าเราจับจุดได้หรือรู้ในส่วนของนิสัย เรามองแป๊บเดียวเราก็รู้เลยว่าโอเค ช่วงนี้เขายังไม่พร้อมที่แบบจะนี้ แต่ว่าทางนี้เราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าเราจะจับเขาอย่างที่พี่บอกไปให้เขาเห็นมือเรานะครับ แต่ว่าเขาอาจจะกลัวบ้างเนี่ย เราจะจับเขาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวจับเขาได้เขาก็จะ ให้เราจับไป ถ้าเขาจิกเราก็ต้องปล่อยให้เขาจิกนะครับ เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่เอาไว้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เห็นไหม ริงเน็ตจะตัวใหญ่กว่าซันคอนัวด้วยนะครับ ซันคอนัวจะตัวเล็กนิด ไม่ใช่ตัวเล็กสิ มาเร็วเบิร์ดเดย์เร็ว ขอดูหน่อย เบิร์ดเดย์ก็ขนาดตัวก็เล็กกว่า เห็นไหมทุกคนเล็กมากๆเลยนะ แต่ว่า ริงเน็ตของพี่อ่ะจะกัดซันคอนัวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเขาน่าจะไม่กัดหรอก ไม่ค่อยสนใจว่าเขาสนใจห่วงขา หางพวกนี้จะยาวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูตาเวลาเขาปรับโฟกัสนะ แต่ว่าอันนี้เขาน่าจะสนใจห่วงขาตัวเอง เนี่ยทุกคน ห่วงขาพี่ก็เพิ่งใส่ให้วันนี้นะครับ ใครที่แบบเลี้ยงประมาณนี้อยากเอาออกมาข้างนอกก็ให้ยืนคอนโดยที่ต้องใส่ห่วงขานะ ถ้าไม่ใส่นี้ก็คือหลุดหายได้เลยนะครับ ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกาย สกายของพี่ก็จะปล่อยบินอิสระอยู่นะครับ แต่ยังไม่ถึงเวลานะ เดี๋ยวเขาบินมาหาเบิร์ดเดย์ เบิร์ดเดย์อาจจะกัดเขาได้ อันนี้เป็นนกฝึกของเราจริงๆ นกฝึกพี่ให้อยู่อีกกรงหนึ่งนะ ที่พี่ให้อยู่กรงนี้ก็คือ ในส่วนของ นิวเยียของเราจะเป็นอีกกรงหนึ่งจะเป็นกรงพักนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูเนี่ยซันคอนัวจะร้อง อันนี้เสียงนิวเยียร้องมาจากในบ้านนะครับ ทุกคนได้ยินไหม เสียงนิวเยียร้องมาจากในบ้านก็อันนี้จริงๆเขาเป็นมิตรกับทุกตัวนะ แต่ว่าในส่วนถ้ามาอยู่นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยถ้าริงเน็ตเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะร้องแบบนี้แล้วก็หัวจะฟูเห็นไหมทุกคนดู พี่กลัวเขาบินมาหาเดี๋ยวเราไม่เข้าใกล้นะครับเนี่ยทุกคนดูพี่จะให้ดูอีกครั้งเห็นไหม เขาจะหัวฟูแบบนี้เลยนะทุกคนดูเห็นไหม เขาจะหัวฟูถ้าเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขานะ เดี๋ยวลูกป้อนของเราอาจจะโดนจิกกัดได้ แต่นี่เป็นนกฝึกของเราก็ค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ อยู่นี้เขาก็บินได้ในระยะหนึ่งแต่ยังไม่ไกลนะครับวัยนี้อ่ะที่คนชอบทำหลุดหายจะเป็นวัยนี้เลยนะทุกคนเป็นประมาณนี้เลยโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไว้ บนคอนฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าพี่ต้องเอาออกมาฝึกกับฟอร์พัดสีเมิร์ฟของเรานะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นฟอร์พัดสีเมิร์ฟของเราก็บินได้แล้วนะทุกคนไม่ใช่บินไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องฝึกเขาเขาก็ค่อนข้างเชื่องมากๆเลยทุกคนเห็นไหมเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะฝึกนกฝึกของเราต่อนะครับเดี๋ยวเขาจะบินมาเดี๋ยวพี่ดูไม่ทันเขามี4ตัวที่ออกมาเดี๋ยวอาจจะเกิดการหลุดหายได้หรืออาจจะจิกกัดกันบาดเจ็บสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเลยด้วยทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเห็นไหมดูเลยน่ารักมากๆเลยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่